มามาพี่น้อง กินตำหุ่นกันตำยังไงยังตำสื่อตำยังมาเนี่ย
ตำปู
ฮะ
ตำปู
ตำปู ปูยัง
ตำปูสด
ปูสด สดแม่นี่เทตายว่าตัวนี้ปูร้องตัวนี้
เอ้าปูสดไปใส่สั
กูสั่งมึงว่าซื้อตำปูสดปูทะเล มันมีอะไรนี่ปูเลยนี่
ก็มีแต่กระปูแต่ปูวันนี้กระปูอันสดไหม
ปูร้องเลยนี่ ว่าเบียงขาตัวมึง
โอ้
ไอ้ปูมีปูเลยนี่
ไม่ขายไม่ขายกี่ตัวที่สัน
มันว่าตำปูเป็นๆคนว่า
ว่าตำปูสดอย่าง
ปูร้อง
โอ้
ปูร้องนะวะว้ายตัวอะไรไม่ขาดเนี่ย
บ่ได้เรื่องแล้วไม่ขายกี่ตัวครับ
มันเป็นปูเป็นนี่ ปูร้อง
เพิ่นว่าตำปูสด
โอ้ ถึกตัวเหรอแสบพวกเขาละ ปู เป็นๆสดๆเพิ่นว่า สดแม่นนี่ใช่ดี
ฮะ ยังละมาหากูบัดนี้โอ้ยนี่ปูสด โอ้ย
สดคักบ่บานเลย ไปแล้วครับพี่น้องครับ
พูนไปทางพูน
เอาเถอะ
โอ้ปูโหได้โอ้ยากไก
ตั้งไว้
เอ้า ปูสดอ่ะ
มาพี่น้องมากินน้ำกันบานนี่สดบ่บานนี่ เสียบครับพี่น้องไอ้บานนี่มาสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เสียงไก่จิ้มหาเรื่อง กินแต่ละเทื่อนหนึ่ง
เอาอีกไว้ตัวนี่
นะ
นี่
นี่อยู่บ่ยังนี่เอาลองไป มาไปน้องมากินกันพี่น้องสดบ่บานนี่
สด
สดปากเอากิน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  นี่มัวซามันนี่มัวซามันกินแม่มันหมดนี่ครับของแท้ครับพี่น้องครับ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ย สุดยอดครับมาครับกินน้ำมันพี่น้องครับ สดแล้วครับบัดนี้ ปล่อยมันมัวซามัน สดแท้ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วรับรองว่าช่องอื่นไม่มี
เออนั่นละกินมึงแล้วนั่นละมึง
แซ่บ
เอา กูให้ เอาหน้าให้บ่
สายพันธุ์ใหม่ครับ
เนี่ย
สายพันธุ์ใหม่ครับสายพันธุ์ยักษ์ผมสีเหลี่ยงขายอยู่
น้ำมีเนี่ยมึง
มันนี่ก็วนเดินน้ำปูเว้ยสวบแขนอยู่แล้วล่ะ
ไม่ มึงแย่งกูกินวะ
อ่ะสำเร็จครับพี่น้องครับสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ กินไปแล้วแว่งไปเลย นะ มา กินสดๆเลย นั่น
เอา
โอ้อย่างบ่วงเดี๋ยวมา
ห่วงเว้ย
อย่างบ่วงดิ ไปถอยไปคน
ไป
ถ้าเราไปเรียนกินทำไมละ
หาเดี๋ยวถู
นะครับมา แก้วเนี่ยว้า ปูสด